สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อแม่อหย่างมือนี้นะคะ เป็นมือสันบันดี มือสีมือสุก มือไข่สุก
น้องมิว มิวได้เรียนก่อนไหมนะคะเพราะมิวอันไม่บุญไว้หลายพูดก็เลยให้เรียนมาก่อน
ฮะ
มาเลย
เฮ้ยโอ้ยเขาไม่สนใจเขาหรอกเพราะนั่นนี่นี่
มิวมาเปิดรายการ
ตอนนี้นะคะเขาสิอุ๊ยอีเรียนนั่งไหนน่ะ
ผมหนูอยู่นะมัน
และทั้งเวทีสองครัว
ชุ่มชุ่มชุ่มอยู่นะ
สวัสดีจ้ะ
ผู้ติดตามถึงสาม
อ๋อแลนแหนเนี่ยต้องแลนอ้อมนี่ล่ะ
คนเจ็ดพันเหรอตัว
รถมันอันนี้นะ
ก็ว่าเป็นหยัง
บอเขาไปเรียนตำรวจเขากับพ่อ
พี่ทำให้คลิปมันดู speed ได้ไหมตอนหนูวิ่ง
ไม่ เวลามันจะไม่ถึง
เขาสีบเสือตัว
ขอยีแลนแลนไปเลยหารอบ
ไป
ไปเลย
เปิดจ้าหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ น้องหมิวชนิชาสาวหน่อยลำเพลินโชว์ค่ะมื้อนี้
อืม
เรามาทำตามสัญญานะคะ
มาแก้บน
ค่ะหนูหนูเคยบอกไว้ว่าถ้าคนติดตามถึงสามพันในหนึ่งอาทิตย์หนูสิมาแลนหารอบด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้
เจ็ดพัน
เปิดได้ประมาณ
สาม
สามสี่สี่มือเด้อค่ะได้คนติดตามตอนนี้เจ็ดพันแล้วเด้อค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องมาแลนเดี๋ยวมื้อนี้น้องมิวก็สิมาแลน
โอ้ยเซ็ตกล้องแล้วสูหมอกมันอิหยังนั่น
หารอบ
นั่งมาหมอก
ไอโฟนสิบสามเดี๋ยวเป็นแนวนั้นบ่ต้องบ่ต้องปิด
เสร็จจน
เซ็ตไปเลย
ไป
เอาไหมเลยถ่ายไหมเพราะเป็นตะบึงเลย
เอามันบ่เป็นอีหยังเอาเลี้ยวๆไง
เอาไหมเอาไหม action action
เนี่ยเนี่ยเอาเบิ่งความเลี้ยวในช่องหนูได้บ่เนี่ย
สามสองหนึ่งเริ่ม สวัสดีค่ะ น้องหมิวชนิชาสาวหน่อยลำเพลินโชว์ค่ะมื้อนี้ เรามาทำตามสัญญานะคะ ที่น้องหมิวเคยเว้าไว้ว่าถ้าหนึ่งอาทิตย์ผู้ติดตามถึงสามพันนะคะหนูสิมาแลนหารอบอ้อมเวทีเด้อค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือเพิ่งเปิดช่องได้สามหมื่นเด้อค่ะ คนติดตามเจ็ดพันแล้วค่ะมื้อนี้หนูก็ต้องมาแลนโชว์หารอบเด้อค่ะ
ไป มาแก่บน
อ่าแกบ่นไป
มันนี่มาไปค่ะ
ย่านหมื่นแถววะ
ไป
ถอดเกิบยังวะ
ทอดเกือบเออ โอ้ยเบิ่งสุดแลนโมข่อยบ่เนี่ย
ไอ้ายอะถอดเกิบแลนไป
เออ เออ ห้องน้ำหนูดีใจมากค่ะนี่ ห้องน้ำหนูดีใจค่ะ คุณตาหนูถึง โอ้ยเกือบหมื่นแล้ววางสิเบิ่งพี่น้องเห็นบอสีชมพูแล้วตะละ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 ด้วยค่ะนะมันนี้มาฟังน้องไม้ผ่าด้วยค่ะน้องไม้สิว่าอะไรด้วยค่ะเพราะว่าน้องอาจจะยังค่ะ มือนี่
กดบ่เป็นหยังเออถ่ายต่อ
เออ อัน
หนึ่
น้องไม้ท่านไหนเรียนนะคะ
ง
รอบที่หนึ่งนะคะผ่านไป น้องไม้ท่านเรียนเพราะว่าคนที่ตาม
อู้น่ะบอกว่าให้ใส่กันใส่ขาสั้นว่าใส่ใส่ขายาวแล้วเบิ่งแลนด้วยน้ำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบิ่งโมข่อยบ่นี้ เออเออเออ
หนึ่งรอบแล้วค่ะพ่อแม่
อืม
ตัดตลกหลายปะ
พ่อพ่อแม่แม่ค่ะเบิ่งเวทีก็บ่ได้อันบ่ได้น้อยเด้อค่ะเวทีก็กว้างอยู่เดะ
อันนี้เวทีวงหนึ่งอันเก่าอันนี้
อ๋อกว้างนะคะทุกคน มาแล้วค่ะ อันนี้ใกล้รอบที่สองแล้ว เออ เออ
สอง
รอบที่สอง
เดี๋ยวปวดเงาอันเงากัน
ฮะ
หยุดคลิปไปก่อน
คือเป็นจั่งซี้
เฮ้ยพอมาพอมา ไปแล้วอีก
ไปวิ่ง
บ่ได้
บ่ได้ไป
ไป ต่อเนื่องสองรอบแล้วเร็วๆ
ไม่หยุดคลิปไปก่อน
บ่ได้ไปเออไปเลย
ไอ้บ่หยุดไปเลย
พี่หนูอันเดียวมันยังไม่ถึงเวลาที่หนูต้องลุก
ไป ทุกคนค่ะมื้อนี้มีแต่ปะอัน ไปแลนค่ะ
แบบอย่าลิงเหี่ยวสิแตก
ทุกคนค่ะ คลิปนี้มีตำนาน
ไปอย่ามานั่งไอ้นี่
ไป
สองรอบแล้ว
อีกสามรอบ วิ่งแก้บน
อ๋อ วิ่งเริ่มมาโอ้ก็เบิ่นน้ำแน่
ผู้ตามสามวันเจ็ดพันแล้วนะของหมิวอ่ะ
เจ็ดวันแล้ว
ของใหม่เพิ่งสามพันวันนี้นะคะทุกคนไปต่อค่ะ ไปต่ออีกสองพัน
ไปไปไปโอ้เอิดเลย
ไอ้ใหม่สิบรอบนะพ่อแม่
ไม่เรียกเลยไม่เรียกเลย
แมน สิบรอบ
ไปรอบไหนแล้ว รอบไหนแล้ว
อืม อืมเอาแล้ว
อันนี้รอบที่สาม
อืมรอบที่สาม
อีกสามรอบ
พี่น้องไม่ขออนุญาตบอกเขาไปไกลด้วยค่ะ เพราะว่ามีแต่ขีดตมนะ
โอ้ยเบิ่งดูเบิ่งดู
เออ อืมเออเออ
ไอ้บ่เข้าใจ ไอ้บอกให้ใส่ขาสัตว์บ่ใส่
น่ะ
ใส่ขาสาร
ขออนุญาตไม่แพนกล้องแพนกล้อง
แล้วอย่างคนผางเนี่ยยำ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 อยู่
คนผากหิวค่ะ อีกแล้ว อาจจะยังค่ะ ที่มันเขาลุกของคุณเอา
สี่แล้วบัดนี้
มามามาอีกรอบนึง
อีกรอบเดียวเร็วเร็วเร็ว
อีกรอบหนึ่งวิ่งน้องคะเบิ้ง
ลงไปสิบรอบอ่ะ
ไปฉันสิบรอบว่าเป็นอย่างฉันจอยจอยๆไป
ๆ รอบสุดท้ายแล้วค่ะพ่อแม่ เย้
ครบแล้ว
หารอบ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเมื่อยบ่เมื่อยบ่
เดี๋ยวพึ่งถ่ายต่อถ่ายต่อ
อย่าให้เห็นเวทีนะ
ยังยังไม่เห็นเลยไม่ได้เงี้ย
เป็นไงบ้าง ตอนนี้เท่าไหร่ละ
ไปเลย ตอนนี้เจ็ดพันแล้วค่ะเปิดสามหมื่น
โอ้โห สามหมื่นเจ็ดพันอื
ค่ะ
มฝากแฟนคลับติดตามด้วยนะครับ ช่องอะไรนะ
ฝากน้ำมิวชนิชาลำเพลินโชว์ Official ค่ะ
มีถ่าต่อวะ
อืม
โอ๊ย
อาจจะยัง
เอาดิ
ไม่คิดว่าสิเมื่อยปะนี้
เมื่อยอยู่เมื่อยอยู่
เอามือเอามือก่อนเอามือ
โอเค
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่ติดตามหนูด้วยค่ะ
อ่า
เอาตีหนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นภายในอีกหนึ่งอาทิตย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
หนึ่งพันรอบ
อันนี้หายใจท่านนี่ท่านนี่นี่อยู่เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นเลย
เมื่อยไหมคะข้อมือ
ใจเย็นเมื่อยบ่เมื่อยบ่
เมื่อยค่ะ
อืม
คือมาเฮ็ดตามสัญญาแล้วเด้อค่ะหารอบค่ะ
เออ ห้ารอบใช่ไหม
เหนื่อยมากค่ะ
ตอนแรกบอกสามพันห้ารอบ แต่ว่าได้มาเจ็ดพัน
ใช่ค่ะ แมนค่ะ
อ่า
ภายในหอดอาทิตย์
หนูบอกหาพันหนูสิบ่ได้ฮอด
อาทิตย์หนึ่ง อันนี้ อันนี้ อันนี้ช่องอะไรแล้วนี่
อันนี้ช่องวันใหม่ลำเพลิน Official นะคะถ่าอยู่เด้อค่ะถ่าแลนนี่เตรียมพร้อมแลนแล้วอันนี้
ห้าพันหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหม
ตอนนี้ แมนค่ะหนึ่งอาทิตย์ตอนนี้สามจะสี่วันแล้วฟ้าๆเด้อเดี๋ยวน้องไม้ซิบ่ได้แลนเด้อพี่น้อง
ตอนนี้กี่วันตอนนี้กี่ ขึ้นนะ
ผู้ใดอยากผู้ใดอยากแกล้งอยากกันแกล้งผู้ใดอยากให้แลนเด้อค่ะ แต่ว่ามิวนี่
อ่า
สุดๆเลยค่ะสามมือคนตามเจ็ดพันเกือบเจ็ดพันกว่าแล้วไม่เพิ่งเขาไปเบิ่งของโมเมื่อกี้นะคะ
โอ้โห โอ้โห
ทุกคนค่ะ
อ่าฮะฝากติดตามน้องใหม่แล้วก็น้องหมิวด้วยนะครับทั้งสองนั่นแหละแล้วก็น้องแก้มด้วย
ใช่ค่ะแมน
ทุกคนด้วย
สวัสดีค่ะ
น้องแก้มอะไรนะ
พี่แกมปนัดดา
ลำเพลินโชว์
แก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ค่ะ
แมนครับ แมนครับติดฝากติดตามทุกคนนั่นแหละ
ตัด
ให้โอกาสตอนนี้เมื่อยมากเลย
เมื่อยค่ะ
เอาปิดคลิปปิด
อ่า
โอเคค่ะสำหรับมื้อนี้น้องมิวก็ต้องขอลาไปก่อนด้วยค่ะ
คลิป
มาทำตามสัญญาแล้วด้วยค่ะ
อืม
อ่า
สามพันผู้ติดตามในหนึ่งอาทิตย์แลนหารอบค่ะ ตอนนี้เจ็ดพันแล้วนะคะก็
ยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เลยเพิ่งสามวันเองป๊า
ใช่ค่ะ
ปังอีหลี
ดสุดยอดสุดยอดสุดยอด
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เอออ้าว
นี่ แต่ว่า
ยังไม่อาบนะ
แต่ว่าตัวเองอ่ะ ตัวเองอย่าไปถ่ายคนเดียว ตอนนี้มันติดคอมเมนต์ละ เพราะว่ามันบอกว่าหน้าหน้าหน้ามันเด็กเกินไปอายุ
ยัง ยังไม่ปิดของหนูต้องไปเปิดนะ
ไม่หมายถึงว่ามันปิดเอง
เหรอ
ไม่ถ้าเด็กสปาตอนฉันอันเนียวบอก
เพราะว่า
บอก
มันปิดเองเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วๆเลย
ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะพ่อแม่
ถ้าถ่าย ถ้าไลฟ์สด บ่อยๆ
สวัสดีจ้า